อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมครับผม พบกับผมในดัมซิ่งเมืองเลยครับผมวันนี้มาแก้บ่อครับผม นี่ครับ แคนเตอร์ลั่นๆครับผมแคนเตอร์ลั่นๆแคนเตอร์115ลั่นๆกับเสียธงครับผมเสียธง ครับ SK 200รุ่น5ครับผม-5หัวฮอเหมือนเดิมครับผม ดูครับสภาพบ่อครับผม นี่มาแก้บ่อให้ พี่น้อง FC ครับผม คันก่อนมาทำแบบ เจ้าของบ่อไม่พอใจครับผม มาเอาดินเฉยๆไม่แต่ง ขอบบ่อไม่ slope เลยครับผม เอาครับผม ลั่นๆครับผม ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ครับผม เดี๋ยวผมถอยไปเอาดินก่อนครับผม ตัดภาพไปตอนเอาดินเลยครับ นี่นะครับ เอาละครับผมมาชมกันครับผม นี่มัน อันนี้ก็แคนเตอร์115ครับผม นี่นะครับ ทางครับ หน้าฝนต้องมีแบบ นักรบครับผมต้องสู้ครับผมไม่สู้ไม่ได้ครับพี่น้อง แค่115ครับจะขึ้นได้ไหมครับนี่ก็น้ำเต็มเลยครับ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้พี่น้องได้ ชมอีกครับ เอาไปก่อนพี่น้อง เอาไปแล้วครับผม ดูครับจะขึ้นได้ไหมครับ
ว่ามันเป็นว่าจะหาวะ
นี่นะครับ
ว่ามันเป็นจะหาวะ
นี่ ดูทางครับพี่น้องดูทาง ไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรครับ115ก็วิ่งได้ครับ115ก็ไปได้ครับผม ครับผม คลิปนี้สั้นๆ ครับผม ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อๆ ไปครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมกันครับผม สวัสดีครับ